ปฏิบัติให้เจอพุทโธให้ได้ ควรบริกรรมพุทโธพุทโธต่อไปเรื่อยๆ ลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตา ไปทำงานทำการก็บริกรรมต่อไปเรื่อยๆ ถึงจะดีเป็นการภาวนาอย่างต่อเนื่องไม่ได้จำกัดว่าจะต้องอยู่แต่ในห้องพระนั่งขัดสมาธิหลับตาอย่างเดียว การภาวนาก็คือการบริกรรมในอิริยาบถทั้งสี่แทนที่จะติดเรื่อยเปื่อยก็บริกรรมไปเรื่อยๆทำเป็นนิสัยจะมีสมาธิในระดับหนึ่งจิตไม่ฟุ้งซ่านกับเรื่องนั้นเรื่องนี้เวลามีอารมณ์ไม่ดีมีความทุกข์ก็ดึงกลับมาที่คำบริกรรมได้ก็จะดับความทุกข์ความวุ่นวายต่างๆได้แต่ยังไม่สำรวมถ้ารวมได้เมื่อไหร่ก็จะเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตของฆราวาสเบื่อหน่ายความสุขที่ได้จากสิ่งต่างๆเพราะสู้ความสุขที่ได้จากจิตที่รวมลงไม่ได้ที่เป็นเหมือนเพชรความสุขอย่างอื่นเป็นเหมือนก้อนอิฐก้อนกรวดเม็ดทรายจะเห็นคุณค่าที่ต่างกันเมื่อถึงตอนนั้นจะตัดได้หมดเลยแก้วแหวนเงินทองสมบัติต่างๆที่มีอยู่รู้ว่าไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่แท้จริงตอนนั้นอยากจะเข้าวัดอยากจะภาวนาอยากจะบวชไม่อยากเที่ยวไม่อยากดูหนังฟังเพลงถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นก็จะวนอยู่อย่างนี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็บริกรรมพุทโธพุทโธไปก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งดีกว่าไม่บริกรรมเลยดีกว่าปล่อยให้ทุกข์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรงพอมันทุกข์ก็ดึงกลับมาที่พุทโธพุทโธเดี๋ยวก็ลืมเรื่องทุกข์ไปทุกข์ก็ดับไปไม่นานกิเลสก็โผล่มาหลอกอีกให้อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้อยากทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้พอทุกข์ก็แก้มันอีกก็จะวนไปอย่างนี้กลับไปกลับมาเพราะยังไม่ได้เห็นของจริงถ้ารวมลงเป็นหนึ่งแล้วจะไม่อยากได้อย่างอื่นเลยตอนนี้พวกเรากำลังหาของจริงนี้อยู่อย่างที่หลวงปู่มั่นสอนพวกชาวเขาให้หาพุทโธตอนนี้ยังไม่เจอพุทโธเจอแต่คำบริกรรมยังไม่เจอพุทโธจริงๆพุทโธคือผู้รู้สักแต่ว่ารู้ถ้าเจอแล้วไม่เอาอย่างอื่นจะปล่อยหมดเลยสามีภรรยาก็จะขอหย่าทำความเข้าใจกันจะยกให้ทุกอย่างมีอะไรให้หมดหย่าอย่างนี้ไม่เป็นไรคนที่ถูกหย่าก็ไม่เสียใจเพราะได้ทุกอย่างไม่ได้อย่างเดียวก็คือตัวผู้ขอหย่าลูกก็ยกให้ทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองก็ให้หมดเลยขอตัวเองไปบวชเท่านั้นเองเหมือนหลวงปู่ขาวตอนที่ท่านเสียเมียไป ท่านก็ประกาศยกเมียให้เขาไปเลย ท่านขอตัวไปบวช ท่านมีปัญญาเห็นว่าชีวิตของฆราวาสมันทุกข์ แล้วก็ได้เจอจังๆเลย ภรรยาไปมีอะไรกับคนอื่น เห็นทุกข์เต็มหัวใจเลย ตอนต้นจะคิดฆ่าเขาเสียด้วยซ้ำไป แต่ท่านมีธรรม มีบุญเก่า มีสติ ทำให้เห็นว่าการฆ่ากันมันบาป อานิสงส์ของทานที่ท่านได้ทำมา ทำให้ท่านมีศีล มีหิริโอตตัปปะ ท่านก็เลยให้ทานไปเลย ยกเมียให้เขาไปเลย แล้วขอไปบวช กลายเป็นครูบาอาจารย์ให้เรากราบไหว้บูชา อยู่ทุกวันนี้ ต้องปฏิบัติให้เจอพุทโธให้ได้ ถ้ายังไม่เจอพุทโธ ก็ยังไม่ได้เข้าสู่การภาวนาอย่างแท้จริง ยังไม่ได้เจอผลที่แท้จริงของการภาวนา สำหรับบางคนมันง่ายนะ นั่งภาวนาไป พอเจ็บปวดก็ยังบริกรรมพุทโธพุทโธต่อไปเรื่อยๆ สักระยะหนึ่งก็วูบลงไปเลย ความเจ็บปวดหายไปหมดเลย สงบนิ่งสบาย ถึงแม้ร่างกายยังอยู่ แต่ไม่เจ็บไม่ปวด ใจไม่ดิ้นรนกวัดแกว่ง สบายสงบ นั่นแหละ เห็นแล้ว ลองนั่งดูสิ เจ็บปวดอย่างไรก็ไม่รู้ พุทโธพุทโธไปเรื่อย อย่าอยากให้มันหายเจ็บ ให้อยู่กับพุทโธอย่างเดียว เช่นเดียวกับเวลาไปอยู่ที่กลัวๆ พอเกิดความกลัวขึ้นมาก็พุทโธพุทโธอย่างเดียว เดี๋ยวเดียว จิตก็รวมลงเอง พระท่านถึงต้องไปหาที่กลัวๆ ที่เปลี่ยวๆ เพราะอยู่ที่สบายๆแล้วจะขี้เกียจภาวนา ไม่คิดถึงพุทโธ แต่พอไปเจอเหตุการณ์ที่จะเป็นจะตายนี่ จะพุทโธพุทโธอย่างเดียวเลย ถ้าอยู่บนเครื่องบิน เวลาเครื่องบินจะตกนี่ จะไม่คิดถึงเรื่องอะไรแล้ว จะสวดมนต์กันวุ่นไปหมดเลย ถ้าไม่ได้ไปอยู่ในที่เปลี่ยวๆกลัวๆ ก็ต้องนึกถึงความตายอยู่เรื่อยๆ จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อาจจะตายเดี๋ยวนี้ก็ได้ ถ้าคิดอย่างนี้แล้ว จะทำให้ขยันบริกรรมพุทโธ พระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต วัดญาณสังวรารามชลบุรี จุลธรรมนำใจก้าวกันที่ 338 วันที่ 22 มิถุนายน 2550 อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ